กินอะไรคะลูก กินอะไรคะ กินอะไรคะลูก
หมาที่ตาย
กินอะไรนะคะ
หมาพูดตายเลย
อะไรนะคะ
<laughs> หมาพูดตายเลย
เป็นไตเลย
ใช่
อะไรอ่ะ
ไม่รู้นี่
คืออะไรนะคะลูก
หมาเด่น
หวานเย็น รสอะไรคะ
รถเหนียวนิ้ว
ไอติมรสอะไรคะ
แล้วเด็กนิ้ว
รสนิ้วนิ้ว <laughs> อร่อยไหมคะ อร่อยจังเลย <laughs> happy ไหม happy ไหม
แฮปปี้
<laughs>
พ่ออยากกินน้ำน้อง อืม กินหมดทำไม
เดี๋ยวป้าเอาใหม่ให้เอาไว้ใส่นมก่อน ใช่ น้องจะได้ไม่ต้องถือไง <laughs>
จิ้ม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 
จิ้ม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 แล้วกิน เช็ดปากด้วยค่ะ
อือฮึ
เช็ดปากด้วยค่ะ เอาเช็ดปากหน่อยค่ะ
อืม
นิ้วนิ้วเต็มปากเลยค่ะ
อืม อืม
อืม